เหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุค่ะเข้าไปบุกยิงร้อยตำรวจเอกสมพงษ์สุดฉิมอายุ สามสิบห้า ปีคนนี้ภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะแล้วก็มีตำแหน่งเป็นพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยยอดค่ะขณะกำลังไปออกกำลังกายในสนามกีฬาของเทศบาลตำบลห้วยยอด ในจังหวัดตรังนะคะผู้ก่อเหตุค่ะก่อเหตุคนเดียวนะคะเข้าไปโดยใช้อาวุธปืนขนาด จุดสามแปดแล้วก็จ่อยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด ยิงซ้ำที่ศีรษะด้านหลังซีกขวาอีกหนึ่งนัดรวมสองนัดด้วยกันค่ะ ทำให้ร้อยตำรวจเอกสมพงษ์นั้นบาดเจ็บสาหัสท่ามกลางสายตาของประชาชนจำนวนมากแล้วก็เพื่อนตำรวจที่ออกกำลังกายอยู่ที่สนามกีฬา จากนั้นเพื่อนตำรวจเองก็รีบเข้ามาช่วยเหลือนะคะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลห้วยยอดส่วนผู้ก่อเหตุก็เข้ามอบตัวกับตำรวจที่สภ.ห้วยยอดทันที แต่ว่าพอผู้สื่อข่าวเดินทางไปขอบันทึกภาพตำรวจไม่ให้รายละเอียดนะคะไม่ยอมให้บันทึกภาพผู้ต้องหาแล้วก็มีญาติพี่น้องของผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะไปรอติดตามข่าวกันเป็นจำนวนมากซึ่งก็ปฏิเสธที่จะเปิดเผยถึงรายละเอียดด้วย ทีนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะได้ติดตามร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ไปที่สนามกีฬามีรายงานนะคะว่าทั้งสองคนพูดคุยกันอาจจะเป็นการตกลงปัญหาอะไรกันบางอย่างแต่ว่าคุยกันไม่ลงตัวจนมาเกิดเหตุความสูญเสียขึ้นนะคะซึ่งพลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังระบุว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าทำลงไปเพราะหึงหวง แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของอาการของผู้ถูกยิงออกมานะคะน่าจะต้องติดตามรายละเอียดกันเพิ่มเติมค่ะ
อืมอืม ครับชมสามารถ